ช่วยติดตามเมื่อวานนี้เป็นวันสิ่งแรกล้อมโลกเลยครับ วันนี้เรามีทางเลือก เมื่อกี้รัฐบาลดูแล้ว แล้วก็ไม่มีแล้วยากครับ เป็นสี่แยกไทยเจริญนะครับ เป็นไทยเจริญที่ว่าเป็นอวกาศที่กันนะครับ เป็นอวกาศที่ว่าวัยเรียนวัยทำงานดูสิสวยครับ สวยครับแล้วเราก็สู่ข่าวเด่น ประจำวันแรกของการอวกาศยามเที่ยงคืนนะครับวันศุกร์ที่15 กุมภาพันธ์ 2551พบกับเราสองพบกับเราพบกับผมชัยนนท์ทิพย์ครับ เราจะเริ่มข่าวเด่น 8 นาฬิกาถึง 30 นาฬิกา วัยเรียนวัยทำงานดูกับวัยข่าวของ ไม่ใช่ผมว่าผู้ข่าวของ ไม่มีความการแล้ว พุทธศาสนาสภาสวัสดีครับข่าวไปดู เมโดเจ้าภาษาปุยาคีกีสุภาพที่ท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูเขาโซ่ไฟ แต่ว่าที่รู้นะครับปรากฏอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนักท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นที่ ระวังล้อรอดูโลกโลกดูดูครับแต่พอพักดีครับสวัสดีครับ